อ้อ อ้าว เฮ้ย นี่ก็มี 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 สำรวจไปทั่วเลยไอ้ด่างไอ้ตัวอ้วนเนี่ยน้องสาวมันอ้อนใหญ่ไอ้ไอ้ตัวนี้น้องเล็กเนี่ยเขาไม่ด่า เขาไม่บ่นนะเขาไม่บ่นนายเป็นน้องเล็กนายเป็นน้องเล็กนะ เป็นน้องเล็กนะ อุ๊ย โทษทีขอโทษที่ทำให้เจ็บนะ อ๋อ แต่ตอนนี้เราเจ็บแทนแล้ว ตุ๊บ ชอบซุกผ้าห่มเฮ้ยมันจะเลียผ้าห่มมันสิโอ้โหเปื้อนน้ำลายไปเลย มันนึกก็เป็นนม แม่มันก็ตายแล้ว เอาโทษดีนะ โทษที่โดนนะเจ้าเหมียว เอ้ย ไอ้นี่นี่ ตัวนี้ไม่ร้องแล้ว พันเอาหู เดี๋ยวนะ